เงาลึกลับ คืบคลานเข้าตลาดตอนกลางคืน ส้มเจ้าของร้านขายของชำ เห็นดวงตาข้างเดียวของเจ้าส้ม แมวจรจัดที่มักมานอนหน้าร้าน คิดว่ามันคงจะเศร้าเหงา แต่คืนนี้ต่างออกไป แสงสว่างแปลกประหลาดเรื่องรองจากเจ้าส้ม ตาข้างเดียวของมัน เปล่งประกายสีทองอำพัน วงแขนเงาลึกลับของบางสิ่ง เริ่มโจมตีร้านค้า ชาวบ้านที่ยังไม่กลับบ้าน กรีดร้องด้วยความตกใจ แต่แล้วเจ้าส้มก็กระโจนขึ้นกลางอากาศ ลำแสงสีฟ้าพุ่งออกมาจากอุ้งเท้าของมัน ฟาดใส่เงาเหล่านั้นอย่างแม่นยำ เงาค่อยๆสลายไป เหลือเพียงความว่างเปล่า ชาวบ้านอึ้งไปตามๆกัน เจ้าส้มตกลงพื้นอย่างนุ่มนวล มันมองส้มด้วยสายตาที่เต็มด้วยความภักดี ส้มรู้สึกได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาจากแมวตัวนี้ มันไม่ใช่แมวธรรมดาแน่นอน เจ้าส้มคือผู้พิทักษ์แห่งตลาดนี้มาจากยุคโบราณ คอยเฝ้าสถานที่แห่งนี้จนกว่าเจ้าของที่แท้จริงจะกลับมา